สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มปูสามเมตรครึ่งแล้วนะคะ สามเมตรครึ่งเราก็จะเอาเหล็ก <laughs> แรกก็ทำเอียงๆเนาะนะคะก็เอาเหล็กมาขั้นกลางนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้ เวลาเทปูนนะคะ อ่า แผ่นสำเร็จจะได้ไม่อ่อนตัวนะคะ ระวังเท้า ระวังเท้ามันวิ่งหานะเหล็กอะ นะคะ โอ้นะคะโอ้ยต้องใช้หลายคนเลยนะคะ สี่คนห้าคนนะคะ อุ้ย เอาลง ลงแล้ว นะ
ดึง อะไรนะได้ขยับเอ็กได้หน่อยนึงด้วยวะ
นี่นะคะ
เอ๊ะมันอย่าง
แผ่นนี้จะไปยาวกว่าเขา
มันน่าอีตรงกันเป๊ะเลย
นี่งัดคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก สามแผ่นรวมกับแผ่นที่จะต้องตัดนะคะ ตัดเข้ามุมแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดเข้ามุม ให้มันได้กันเป๊ะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็
อีหันคือเรียกแล้วมันปลากินแล้วหรอวะ
เขามีหมอนนอน มีนอนหมอนนอน หลับสบาย <laughs> ลงไปปลาไม่กินพัก
ยาน้องโดน ลุงเสียระวังเล็ก
ไปใส่รองเท้าดีๆเลยไป เดี๋ยวก็ได้แผลหรอก
หนึ่งสอง ไม่เป็นไร หนึ่ง มีตัวนู้นลื่นอยู่ หนึ่งสอง
มองบนนี้นะ
หนึ่งสอง อีกที หนึ่ง
เกิดแล้ว
หนึ่งสอง ลงไปเลย
เสือ
เลย
สมวนที่ไข่เนาะ ดีไม่มีไข่ ปล่อยกับปล่อยรถ นะคะอ้าวอีกสองแผ่นนะคะ
ต้องไปหาก็ก้อยที่
ก็ต้องเอาเว้นระยะให้ปูนลงช่องด้วย นิดนึงนะคะ โอเค คลิปนี้ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวดาจะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็มาถ่ายตอนหลังให้ดูนะคะ ว่าก่อนสาวดาเดินทางนะคะ ก็คือถ่าย นี้แล้วนะคะ <laughs> ก็ทำเหล็ก เอียงๆนะป้าดาก็งงๆแต่ไม่เป็นไรนะคะ มันอยู่ด้านล่างนะคะ เอาไว้อ่ารองรับ เหล็กที่เอ่ออันนี้คือแผ่นยาวสามเมตรครึ่งนะคะ เวลาเราเทปูนลงไปเรากลัวอ่าเหล็กมันอ่อนนะเราก็เอ้ยกลัวพื้น อ่าแผ่น สำเร็จมันอ่อนเนาะก็เลยเอาเหล็กมากันไว้นิดนึงนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ